สู้ๆเพื่อแรงงานของเราทุกๆคน เราไม่มีอะไรข้อเสนอหรอกมีแต่ข้อให้ ข้อเสนอคำพูด คำพูดคำพูดคำเดียวที่ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลและประชาชนไทยพี่น้องไทยทุกคนนายจ้างทุกคนอย่าเรียกผมว่าต่างดาวอีกเพราะผมเป็นมนุษย์เหมือนคุณขอบคุณครับ
สวัสดีครับทำไมคนกัมพูชาถึงไม่ชอบให้เรียกว่าเขมรเนื่องจากคนกัมพูชามองว่าคำว่าเขมรเป็นคำเชิงดูถูกถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางรัฐบาลน่าจะปรึกษาหารือกันและประกาศอย่างเป็นทางการห้ามเรียกเขมรต่อไปให้เรียกท่านเขมรทราบแล้วเปลี่ยนและจากวันแรงงานเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาก็ได้มีแรงงานเขมรประท้วงเรียกร้องว่านอกจากไม่ต้องการให้เรียกคนกัมพูชาว่าเขมรแล้วก็ยังไม่อยากให้เรียกว่าแรงงานต่างด้าวด้วยโดยได้พูดว่าคนกัมพูชาก็เป็นคนเหมือนกันอีกทั้งเรียกร้องสภาพความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและปรับปรุงค่าแรงให้เป็นธรรมกับแรงงานของพวกตนโดยมีเครือข่ายแรงงานร่วมกันเดินขบวนในวันแรงงานสากลที่ผ่านมาจากแยกราชประสงค์ไปจรดแยกประทุมวันรำลึกการต่อสู้เพื่อสิทธิของกระบวนการแรงงานพร้อมมีการปราศัยและจัดกิจกรรมสะท้อนปัญหาแรงงานโดยได้มีแรงงานหลายประเทศในประเทศอาเซียนด้วยกันแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือแรงงานของกัมพูชาที่ได้ขึ้นมาปราศัยและเรียกร้องว่าอย่าเรียกคนกัมพูชาว่าต่างด้าวเพราะพวกผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกคุณซึ่งจากประเด็นดังกล่าวที่คนกัมพูชาได้ขึ้นมาปราศัยก็ได้มีความคิดความเห็นกันมากมายเกี่ยวกับประเด็นนี้เดี๋ยวลองมาฟังความคิดความเห็นของชาวเน็ตบางส่วนกันดูนะครับว่าจะมีความคิดความเห็นกันอย่างไรความคิดเห็นแรกก็บอกว่าคนต่างชาติเขาเรียกต่างด้าวมันก็ถูกแล้วถ้าไม่ชอบให้เรียกต่างด้าวก็ไม่ต้องมาทำงานประเทศไทยแกก็อยู่ประเทศของแกก็ไม่ต้องเป็นต่างด้าวแล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่าลาวก็ไม่ชอบคำว่าต่างด้าวได้ยินว่าเป็นเพราะผู้บริหารประเทศลาวได้ให้คำนิยามภาษาไทยใหม่ว่าต่างด้าวเป็นคำดูถูกคนลาวก็ไม่คิดลาวมาให้นิยามภาษาไทยก็เชื่อเจ้าของภาษาไม่ได้นิยามแบบนั้นสักหน่อยเชื่อโดยไม่คิดเชื่อโดยไม่ไตร่ตรองเชื่อโดยไม่ค้นคว้าหาความจริงคิดว่าเขมรก็เช่นกันแม้แต่คำว่าเขมรคนกัมพูชาก็หาว่าดูถูกก็ชื่อชาติพันธุ์ของตัวเองแท้ๆมันน่ารังเกียจตรงไหนความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนต่างประเทศเข้ามาทำงานในไทยเขาเรียกต่างด้าวหมดส่วนคนต่างประเทศที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยเขาเรียกว่าต่างชาติถ้าไม่อยากให้เรียกต่างด้าวก็ไปหากินที่ประเทศของตัวเองมีเงินมาเที่ยวที่ไทยเขาจะได้เรียกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต่างชาติผมเรียกต่างด้าวหมดฝรั่งแฟนนะก็เรียกต่างด้าวในบางครั้งความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจริงๆผมมองว่าแรงงานต่างด้าวมีเยอะยิ่งกดค่าแรงคนไทยลงการที่ลดแรงงานต่างด้าวลงได้ก็จะทำให้ค่าแรงงานของคนไทยปรับตัวดีขึ้นบ้างนะน่าจะทดลองปิดรับแรงงานเขมรดูความคิดเห็นต่อมาบอกว่าพวกนี้ต้องจัดการส่งกลับเจ้าของกิจการว่ายังไงปล่อยปละละเลยให้ก่อความวุ่นวายในประเทศได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเรียกตามค่านิยมเป็นเรื่องปกติสมัยนี้ใครมีเงินเยอะกว่าก็ว่าดีใครจนก็ถูกมองเหมือนสิ่งไร้ค่าทำไมคนโซนยุโรปถึงเรียกต่างชาติแต่ทำไมแรงงานโซนเอเชียโดยเฉพาะประเทศด้อยพัฒนากว่าไทยเช่นพม่ากัมพูชาลาวอินเดียซึ่งข้ามเข้ามาใช้แรงงานทั้งๆที่เป็นคนนอกประเทศหรือชาติอื่นเหมือนกันที่เขาพูดเรียกร้องฟังแล้วเหมือนดูถูกเหยียดหยามไม่ต่างจากที่แรงงานเอเชียข้ามไปยุโรปเขาก็เหยียดหยามคนเอเชียเหมือนกันนั่นแหละต่างจิตต่างใจใจเขาใจเราซึ่งคอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นพอสมควรความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต่างด้าวคือบุคคลธรรมดาซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเป็นคำเรียกของคนต่างชาติที่มาอาศัยในไทยไม่ใช่คำหยาบต่างด้าวก็เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกันไม่ได้มาจากต่างดาวเข้าใจผิดมั้งเขมรอยากเรียกร้องแต่ไม่ศึกษาความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทำไมเราไม่เรียกกระทรวงการต่างด้าวแต่ใช้คำว่ากระทรวงการต่างประเทศผมคิดว่ามันมีเส้นสายบางๆแยกระหว่างคำว่าต่างด้าวต่างชาติต่างประเทศก็คงคล้ายๆกับคำว่าเองคุณท่านหรือกูฉันข้าพเจ้าความหมายเดียวแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใช้กับผู้ถูกใช้มันคนละแนวคิดเหมือนกับสมัยก่อนที่คนยุโรปมักชอบเรียกพวกเราทางเอเชียว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนทั้งๆที่เราก็มีวัฒนธรรมเก่าแก่กว่าพวกเขาแต่เขามองเราว่าเป็นเช่นนั้นต่างด้าวมันก็คำกลางๆแต่ถ้าเอาไปใช้ใส่คำว่าไอ้ก็ได้อรรถรสออกมาเป็นคำด่าคำเหยียดซึ่งใครๆบนโลกนี้รู้ความหมายแล้วย่อมรับฟังไม่ได้เป็นคำที่วิญญูชนทั่วไปพึงรู้ว่าเป็นคำด้อยค่าผู้อื่นฉะนั้นในเมื่อภาษาไทยนั้นมีคำหลากหลายแต่ความหมายเดียวกันผู้พูดเจ้าของภาษาโดยเฉพาะคนไทยเราก็ควรใช้คำให้ถูกกาลเทศะเป็นดีที่สุดอีกครั้งการใช้สีหน้าท่าทางรวมทั้งน้ำเสียงก็จะทำให้ผู้รับฟังเข้าใจความหมายได้ดีขึ้นความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ควรปล่อยให้คนพวกนี้มาก่อวอร์ดสร้างความวุ่นวายให้ไทยอีกกว่าประเทศจะสงบได้เข้ามาแค่หาผลประโยชน์ยังจะมาเรื่องมากคนไทยทนอยู่กับประยุทธ์มาตั้งแปดปีก็อึดอัดพอสมควรแล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจะมาเรียกร้องหาอะไรให้โอกาสมาทำงานกับบุญแล้วมันเป็นภาษาราชการที่ใช้มานานจะมาเรียกร้องให้เปลี่ยนเพื่อมีสิทธิ์อะไรจะมากะเกณฑ์ให้เปลี่ยนภาษาราชการมาอยู่ไทยพวกคุณต้องทำความเข้าใจกับภาษาไทยไม่ใช่ให้มาเปลี่ยนชื่อเรียกตามความพอใจไม่พอใจก็กลับบ้านของคุณไปซะความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามันใช้สิทธิ์อะไรใช้พื้นที่ประเทศไทยโจมตีประเทศไทยให้สิทธิ์มันมากเกินไปหรือเปล่าถ้าเป็นคนไทยชุมนุมรู้สึกเข้มงวดเหลือเกินนะเออถ้ามันเอาสถานที่ประเทศไทยชุมนุมทางการเมืองต่อต้านประเทศมันเองก็พอรับได้นี่มันโจมตีประเทศที่มันมาทำงานหากินแบบนี้ไม่ได้เว้ยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าแบบนี้จะเอาไว้อีกเหรอกลับประเทศไปเถอะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญไปศึกษาเยอะๆเขาเรียกกันทั่วบ้านทั่วเมืองความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ให้เรียกว่าต่างด้าวและไม่ให้เรียกว่าเขมร ง่ายๆกลับบ้านนายไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าแค่แรงงานทาสอย่าเรียกร้องให้มากและอย่ามาวุ่นวายกับสถาบัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่อยากเป็นต่างด้าวก็กลับประเทศของตัวเอง ถ้าไม่อยากกลับก็ต้องยอมรับสภาพว่าตัวเองคือต่างด้าว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าฉันอยู่อังกฤษฉันก็คือต่างด้าวเหมือนกันนะ และไม่เคยอายที่คนอื่นเรียกว่าต่างด้าว ตราบใดที่ฉันทำงานและเสียภาษี และไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่โอเคก็กลับบ้านก็ได้ คำนี้บัญญัติตามกฎหมาย ฝรั่งต่างชาติมาทำงานในไทยก็ใช้คำว่าต่างด้าวเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ารู้จักความหมายของภาษาไทยครบถ้วนทุกคำหรือเปล่า ถึงได้ออกมาประท้วง นี่แหละเขาถึงบอกว่าการศึกษานั้นสำคัญ ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดถึงการศึกษาในประเทศของคุณ และอีกอย่างไม่ใช่ประเทศตัวเอง มีสิทธิ์อะไรถึงออกมาก่อกวน ไม่พอใจก็เชิญกลับบ้าน หรืออยากให้ถูกส่งตัวกลับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แรงงานต่างประเทศหรือคนต่างประเทศรอบๆประเทศไทย คนไทยก็เรียกต่างด้าวทั้งหมด ไม่พอใจอยากให้เรียกแคนโบเดียเชิญกลับบ้านคุณนะ จะได้สบายใจไม่ชอบก็อพยพกลับไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคงต้องกลับไปกัมพูชาแล้ว จะได้ไม่ต้องถูกเรียกว่าต่างด้าว ใช้แรงงานพม่าดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ายอมรับกฎกติกาในบ้านเมืองนั้นๆ ไม่ได้ก็กลับไป ง่ายๆ ถ้าไทยไม่ดีก็ไม่ต้องมาอยู่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนที่มาถูกกฎหมายจะเรียกว่าแรงงานต่างชาติ แต่หากมาผิดกฎหมายจะให้เรียกว่าไง หรือจะขับออกไปก่อน แล้วจะสมัครเข้ามาใหม่แบบถูกกฎหมาย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าควรออกกฎหมายให้ต่างด้าวมีค่าแรงขั้นต่ำที่ต่ำกว่าคนไทย เพราะคนไทยเวลาไปทำงานต่างประเทศก็ได้ค่าแรงน้อยกว่าคนในประเทศนั้นๆ และถ้าคนงานต่างด้าวท้องได้ หกเจ็ด เดือนให้หมดสัญญาจ้างทันที ออกไปคลอดลูกที่ประเทศของตัวเอง ไม่ใช่มาออกลูกออกหลานแล้วได้สัญชาติไทย รวมทั้งอายุงานไม่ควรเกิน สี่ ปีต่อสัญญาได้อีก สอง ปี และให้รัฐเป็นคนเปิดรับคนงานเอง ห้ามผ่านทางอื่นเด็ดขาด หรือให้นายจ้างไปสัมภาษณ์คนงานเองได้ยิ่งดี ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเรื่องเยอะถ้าไม่ชอบประเทศไทยก็ให้รีบกลับประเทศของตัวเองไปซะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต่างชาติทุกคนที่อยู่ในไทยและไม่ใช่คนไทยเราก็เรียกว่าต่างด้าวทั้งหมด ถ้าทนถูกเรียกว่าต่างด้าวไม่ได้ก็กลับประเทศของตัวเองไปให้หมด และนี่ก็คือความคิดความเห็นบางส่วนที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกัน จบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและทางช่องของเรา สวัสดีครับ